น้ำเริ่มลึกแล้วอะ
ลึก
คลองหินดำ ชุมพร
อยู่ในวัดนะคะ สถานที่นี้อยู่ในวัดนะคะ
น้ำใสสวย
แต่ต้องลงมา พอลงมาแล้วจะเจอภาพแบบนี้อ่ะ อุ๊ยอุ๊ย
โอ้ย
คนถ่ายก็ลื่น
โอ้ยอย่าอย่าทำกล้องตกน้ำนะ สวยมากเลยอ่ะพี่อ้อยยิ่งเดินเข้าไปข้างในยิ่งสวยใหญ่เลยอ่ะ เนี่ยข้างในยิ่งแคบยิ่งสวยเว้ยเฮ้ยระวัง ไม่ห่วงคนเราห่วงกล้อง ไม่ห่วงคนห่วงกล้อง
แค่
เนี่ยข้างในยิ่งสวยมากเลยพี่อ้อยมาเร็วมาถ่าย
จะล้มเอากล้องเลยเด็
เนี่ยถ่ายตรงนี้ ถ่ายตรงนี้ตรงนี้สวย
วิ ว
เฮ้ยธรรมชาติมากเลยอ่ะ
เออ
ไม่คิดว่าจะมีแบบนี้
ว้าว อันนี้อยู่ในวัดนะคะเนี่ย
เข้ามาในวัดอะอะไรไม่รู้แต่พอลงมาข้างล่าง
เข้ามาในวัดคืออะไรไม่รู้ อันนี้อะไรคืออลูมิไลท์
ลง เออมีหินไอ้นี่ด้วยอะ ยาวเกินยัง
มาดูดู
สวยมากเลยเนี่ยนี่ธรรมชาติมากเลยมันแหวก
อืม
มันแบบหินสองข้างแล้วก็แหวก เป็นช่องตรงกลาง เนาะน้ำก็ใสใส